สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ CRC จอหอโคราชนะฮะ น้องอ้นจะมาแนะนำอะไรครับ ตะแกรงพลาสติก สำหรับตัดใส่กันชนทั่วไปนะครับ จุกใส่ได้ฮะ กันชนหน้าสไตล์ EVO มีหลายลวดลายนะครับ ดูนะฮะ เป็นลายรังผึ้งก็มีนะครับ นี่
อืมใช่ใช่
ฮะ
เพราะไฟแช็ก
อันนี้จะเป็นผึ้งญี่ปุ่นครับ ลวดลายจะสวยครับผึ้งญี่ปุ่นขยันฮะ
พี่แนะนำเป็น
อันนี้จะเป็นผึ้งไทยฮะ ผึ้งไทยจะแบบทำอะไรแบบง่ายๆนะ สไตล์สบาย ชิวๆ
ถ้ามีหนึ่งพี่ไม่เคยลองใส่เนี่ยต้องแนะนำ
มีหลายลวดลายนะครับ มาเลือกดูได้ฮะ TRC ทุกสาขานะครับ
อืม เออที่มันจะใหญ่ๆหน่อยที่ครอบข้างบนอ่ะใช่ปะ
เชิญเลือกดูได้เลยนะคร
โอัเคนะครับครับ
บ สวัสดีครับ